เพิ่นเลยว่าถิ่นของกูนั่นแหละ
ถิ่นของกู
โอ้บัดที่เศร้าเอาบัดว่าแล้ว
เออ
ถิ่นของกู
ถิ่นของถิ่นของกู
โอ้
เลขออกผู้เสงวดนี่
เฮ้
โอ้เลขออกเสเหรอพ่อ
เลขออกอยู่บึงกาฬ
โอ
บึงการบึงของหลงพูนแล้ว
้ โอ้ถิ่นของกูว่าสินติ
เออภาคอีสานถิ่นของกูว่าซั่น
โอ้โถ
เพิ่นก็ยิ้มแม่เพิ่นก็เพิ่นว่าเออมึงตีถึกแล้วครับเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยเปื่อย
อ่ะ
โอ้ว่าตีถึงแล้วก็ยิ้มเปื่อยๆเลย
เออ
อืม
เพิ่นบ่ให้อันนั้นเด้เพิ่นบ่
อืม
ไอ้คือทุเทีย
อ่า
ขึ้นทุเทียเพิ่นก็ยังบอกว่าให้ระวังเดี๋ยวกูสิมาใหม่
อ่าให้ระวังเต้
ให้ระวังระวังตัวนั้นตัวนี้งวดนี้เพิ่นบ่ให้ระวัง
อ่า
เพิ่นว่าเฮาตีถูกแล้วเพิ่นก็มามึงตีลองเบิ่งซั่นเนาะ
อ่า
ตีเบิ่งคัก
อืม
บาดนี้ตีว่าคักก็เลยตี
อ่า
ตีแล้วเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยอยู่มึงตีกูฟังมึงดูอ่านมึงฟังดูมันก็เลยว่าเลขที่บ่ออกศูนย์ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้าก็ต้องเพิ่น
อ่า
เพิ่นก็ยิ้มแต่ยิ้มเปื่อยเปื่อยเออ
อื
เออนี่ละตัวนี่แหละแต่แบบ
ม
เออ
มึงเพิ่นบ่เคยเห็นไอ้นั่นจักเที่ย
อืม
อื
เพิ่นว่าจังไดก็คือเพิ่นว่า
ม
เออเพิ่นเพิ่นว่าไปแล้วแต่แต่เพิ่นให้ตีเอา
อ่า
เห็นบ่งวดเพิ่นว่าเพิ่นเฮาเพิ่นให้มาวังหนึ่งหั่น
ครับ
อืม
เพิ่นเหลือสองร้อยเจ็ดสิบปี
อี
เออ
บาดที่เฮาเลขเลขล่างอายุหั่น
เออ
อ่า
แปดแปดแปดสามเพิ่นให้มันมีทั้งบนทั้งล่าง
เออ
อืม
มันมาออกแปดเจ็ด
เออ
อ่า
โอ้แม่นดีๆอ่ะ
เออเพิ่นมาให้เพิ่นเอาสูจับเพิ่นบ่งวดวันนึงเพิ่นบ่จับไว้ให้เด้
อ่า
เพิ่นให้ให้เบิ่งเบิ่งเอาอันนั้นผู้นั้นก็ว่าเหลือสิบเจ็ดปี
อ่า
มันแปดเพิ่นถอดออกแปดมาใส่เจ็ดปี
เออ
อืม
ตัวว่าสิบเจ็ดเพีย
เออ
อืม
มันมามันมาถอดถอดออกกูมาถอดออกตัวนึง
อืม
มาเนี่ยก็บ่ได้สอทอสอเล่าก็บ่ได้ถามเล่าเพราะ
อ่า
อืม
ว่าบ่ท่านลึงกัน
เออเราว่าว่าให้ถามเนี่ยเนาะ
อ่า
เออว่าว่าว่าให้ถาม
เอออืม
อ่าบ่ต้องถามเต้
บ้านนี้ก็ต้องงวดนี้ก็เลยถามมึงเลยมันแม่นบ่ล่ะปู
อ่า
คันมึงตีถือกมันก็แม่น
เออ
คันมึงตีถือกมันก็แม่นมึงเบิ่งแตหน้ากูโลดว่าซั่น
เออ
เอาหน้าเป็นจังได๋เราเรายิ้มเปื่อยเปื่อย
อื
เรายิ้มแบบเมินเบิ่งเฮาพุ่นเนาะ
ม
เออ
อืม
คันมึงตีถือกมันก็แม่นทันตัวว่าซั่น
เออ
เลข เลขเพิ่นก็ว่า มึงตีถือออกบ่ซั่นน่ะ
อ่ะ
กะคู่มันก็ศูนย์
เออ
กะคู่สีแดง
เออ
กะคู่พลาสติกเข้าสีแดง
เออ
บ่เป็นเก้าเด้
เออ
เฮียนหลังเก่านี่ มันปลุกกับเราเที่ยงกัน
โอ้
มันเคยถือข่อยเคยถือเทื่อนึงแล้ว
โอ้
ห้าคนนั้นย่ายย่ายนี่ ย่ายบ่ได้บอกว่าเลขสิออกหาเกียรเก่าได้ย่าย
เออ
กูบ่เสียดอก เออบ่เสียข่อยสิซื้อสนอกก็ซื้อห้าร้อยสนอก
เออ
ก็มาถือเลข ว่านั่นหาเกียรเก้าอัน ถือสองแสน
เออ
ถือแสนถือสองแสนหามาได้แท้
อืม
เพราะว่าไปซื้อข้างนอกมันได้หลายกว่าทั้งทั้งใน เขามาเอาไอเต็ม ก็มาถือเกตเก้าอยู่ในบ้านนี่ก็สองหมื่น
เออ
วันรุ่นมามันก็ออกอีกก็เห็นเนี้ยหลังเก่านี่มันออกย้ำสุเทียกันนี้เนี่ยหลังนี่
เออ โอ้
ที่บ่หนี
เออ
ก็คือยัง งวดพอไว้ขึ้นไป
เออ
คันพอไว้ขึ้นไปนี่งวดนั้นมันออกเก้าสาม
เออ
ห้าเก้าสาม
เออ
จำได้ปะนั่นล่ะ
เออ เอาวัน
ก็งวด
วันนี้พ่อเสี้ยนได้ได้ถามเพิ่นบ่บ่ว่าเพิ่นเพิ่นคือบ่บอกเป็นตัว
เพิ่นให้ตีเอา
โอ้เพิ่นบ่บอกบ่บ่บอกเป็นตัวให้ตีเอา
ให้ตีเอา
อืม
เพิ่นเอามาเขาหูมาให้แล้วก็ต้องซ่อนมาให้
เออ เออ
อ่ะ
บักใหญ่อัน
เออ
แต่แต่ละตัวน่ะ กะคู่กับสีแดง
เออ
สวิงซ่อนนี่ก็อันต้องซ่อนนี่ตะกบตะเขียดกับสีแดง
อื
อืม
ม
บาดนี้ต้นไม้กับสีแดง
ครับผม
โอ้ มันแดงไปเบิดเลยว่าเถอะ
มันแดงไปหมดเลยสามอังเนี่ยื
อ ม
อืม
ถามตัวนานี่สีแดง เพิ่นเอามึงมึงมาเฮียนหลังนี่มึงเคยถือเท่านึงเลยแล้วว่าซั่น
โอ
โอ้
้
มึงเคยมึงจำได้บ่ซั่นหรอก
อืม
อืม
จำได้เลยเว้ยเนาะซั่นหรอก
เออ
อืม
มึงตอนไหนว่าซั่นหรอกไม่ กระศูนย์ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดหรือห้าเจ็ดเก้า
โอ
อ่ะ
้
เพิ่นก็เพราะแต่ว่าเอามึงตีถือหรือตัวนี่ว่าซั่น
โอ้ว่าถือแล้ว
โอ้ตี
เออ
อืม
คืนนี้แหละเพิ่นมาให้เพิ่นเอาเสามาให้สองต้นมันจับมาสองต้น
อืม
ครับเฮียน
อืม
ลงจากเฮียนมาเนี่ยเพิ่นเอามาให้
อื
อืม
ม
คิดว่ามันสิเป็นศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด
อ่ะ
อืม
บัตรมันมาแมน คืนที่ยี่วันที่ยี่สิบเพิ่นมาให้เพิ่นมาให้เลย
โอ้เอาของมาว่างให้เบิ่งเลยว่าเถอะ
เอาถือมาถือมาสองแล้วเอามาสั่นเสา
เออ
ตีไว้แล้วว่าเก้า
เออ
แต่ว่าเสานี่เป็นเก้าแล้ว
เออ
บ่แน่ใจคือเลขตีนมันมันเป็นศูนย์ศูนย์มันศูนย์
เออเออ
อืม
บาดนี้เพิ่นมาบอกมัดเลยบาดนี้บึกคืนวันที่ยี่สิบ
อืม
นั่นล่ะกูเอามาให้มึง
เออ
มึงตีบ่ทันได้เลขบ่ทันได้ครบ
เออ
อืม
บาดเพิ่นก็เลยว่า บุพาไปว่าซั่นไป
อืม
ไปอันนั่นเอานี่ว่าซั่น คู่นี่เอานี่แนวตักเหมือนกัน
อืม
ไปตักกับแมงจีนุ่น
อืม
โอ
โอ้
แมง้จีนุ่นก็แดงจึงคืงตักไล่
อ่ะ
ตักได้ก็มาใส่กับคู่
อ่า
ห้วย ก็คู่นี่ก็เป็นศูนย์สนอก
อืม
ต้องซ่องก็เป็นศูนย์ไม่ก็ต้องไม่ก็เป็นหกสนอก
อืม
อืม
ก็เลยในใจ
เออ
บอกในไว้ในใจเ
อืม
โอ้
อามึงตีเลยกูเพิ่นก็นั่งเอามึงตีกูเบิ้งมาสั่น ตีตีกูเบิ้งมึงสิตีตัวใดเอาไว้มันก็ศูนย์ศูนย์หกแล้วปูสนอก
อืม
ห้าเจ็ดสามสนอกโอนห้าเจ็ดเก้า
อืม
อืม
ศูนย์ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้า
อืม
เฮียหลังเก่านี่แหละเฮียหลังนี่มันมึงเคย มึงเคยถือเทื่อนึงแล้ว
โอ้
เออสองเทียแล้วสนอก
อืม
เอออืม
ปีนั้นมันออก ห้าเจ็ดเก้า
ครับสามตัวตรงเลย
เออ เลขออกเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่าได้ ออกภายในปีนี้
น่า
เออว่างั้นเห็นว่ามันออก งวดก่อนมันออกสองศูนย์เก้างวดนี้มันออกสามศูนย์เก้ามันผิดที่แต้มหนึ่ง
อ่า
โอ้
หลักร้อย
อืม
โอ้ อืม
เลขต้องเปลี่ยนถ้าออกเจ็ดเก้าก็คือเอาหาหลักเสียหลักร้อยสนอก
โอ
อื้ ม
แมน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 ข้อมึง
โอ้เพิ่นว่า
อืม
เออแมนข้อมึงนี่ล่ะกูมาให้มึงแถวนี่ว่าซั่น
โอ้
มึงไปหาซื้อรถหกตัวนี่ว่าซั่น
โอ
เออ
มึงไปหาซื้อใส่
้
เอา เอฟ ซี หาซื้ออะไรเด้อครับเด้อ อ่า
เพิ่นให้มากศูนย์ศูนย์หก
อ่า
ห้าเจ็ดเก้าเลข
อืม
เลขหกตัว
อืม
เพิ่นเลยว่าถิ่นของกูนั่นแหละ
ถิ่นของกู
โอ้ บัดที่เศร้าว่าอ่อนบัดว่าแล้ว
เออ
ถิ่นของกู
ถิ่นของถิ่นของกู
โอ้
เลขออกผู้เส งวดนี่
เฮ้อ
โอ้ เลขออกเสแล้วพ่อ
เลขออกอยู่บึงกาฬ
โอ
บึงการบึงโขงหลงพู้นแล้ว
้ โอ้ ถิ่นของกูว่าซั่นติ
เออภาคอีสานถิ่นของกูว่าซั่น
โอ้โธ
เพิ่นมามันว่าถิ่นของกูตอนนั้นล่ะ
เออ
โอ้
โอ้โทษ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 เพราะว่า เอฟซี
อืม
ว่าเลขออกสัญจรเลยไหมเนาะ
เออ
อืม
โอ้
โอ้บัด
เขาว่าถิ่นอีสานแล้ว
เออ
เออถิ่นของกู
เออ
เป็นถิ่นเพิ่นพอดีเลย
เออถิ่นเพิ่นพอดีเพิ่นกับ
อืม
คน ผู้ที่มาอยู่นี่ เพิ่นอยู่ฝั่งโขง
โอ
อ่า
ห้ลวงตู่ผาตาบะขาวนี่
เออ
โอ
เพิ่นอ้ยู่ฝั่งโขง เพิ่นว่านี่ถิ่นของกูเพิ่นก็เอ้าว่าจังซี่ซะเนี่ย
อืม
มึงว่ามันออกอุไส
อืม
เพิ่นก็ถามว่าอยู่บึงกาฬอ่ะถิ่นของกูแค่นี้ล่ะ
โอ
ปาดโท้
ก็เลย ว่าดีโทษไปอ่ะ
<laughs>
<laughs> ได้แล้วเตรียมเอาเลย
เออ
ได้แล้ว
ว่าได้
ว่าดีโทษทำจังมือเศร้าแล้ว
เออ
อ่า
กูบ่โทษหรอกวะ
เออ มาเอาสดๆนี่แหละค่อยหูจัก
บ้านนี้
อ่า
จากปาก
บ้านนี้
อืม
เออ
กูบ่โทษหรอกว่าซั่นหรอก
อืม
บ้านนี้กดโทรศัพท์กดก็บ่ออกว่า
เออ
อ่า
เออจังไดก็มากันบ่พ่อ
อืม
ไม่ มาก็เลยมาถามมือย่ายมือเศร้าย่ายพ่อไหวโทรมาบอกแต่ย่ายเลยครับ ก็เลยว่าภายในสองสามมื้อนี่ข่อยบ่อยู่เด้อคัน เพราะว่ามื้อนี้มื้อนี้มื้อวานนี่ไปหน้า
อืม
อืม
มื้อนี้เลยพักผ่อนมื้ออื่นที่ไปบ้านดงนกกก
อืม อ่า
บ้านหัวไฟนะของบาซิว
เดินซ้ายเดินซ้าย
เดินซ้าย
อืม
เอ้าพ่อ สองตัวล่างบ่มีบ่ มึงจังได
เพิ่นบ่ให้
เฮ้
เพิ่นบ่ให้ถามแล้วก็บ่ให้
โอ้สองตัวล่างบ่ต้องไปสนเลยเอาสามตัวตรงเลย
เออ
เอาหกตัวแล้ววันที่หนึ่งเนี่ย
เออเพิ่นว่าบ่ต้องเอาดอกว่าซั่น
โอ้ มันน่ารวยเตี้ย
เออ
อืม
เพิ่นให้มาแค่นั้น
โอ้ โอ้
อืม
เอาพี่น้อง มีแค่นี้เด้อ
นะ
เออ
มีแค่นี้แล้วเนาะเพิ่นให้มาเท่านั้น
เออ
ไม่กับคำว่าท่านนี่
ทิ้ง
ได้โทรไปหาพ่อใหญ่คำมันโทรเราจะซับติบมื้อนั้น
เออ
เออ
โอ
ได้
้
ได้สัมภาษณ์กันมื้อนั้น
โอ
เออ มั่นใจค้รับกว่านั้นว่า
เออ
มันมาให้คักแล้ว
เพิ่นมาให้คากเนี่ย
อื ม
ของที่หมู่บ้านก็ไปเลยวันยามแลงก็ไปหาซื้อลูกนี่
โอ้พ่อไป
เออ
ตลอดแล้วหาบ่มี
เออยัง
โอ้ยถ้าฝันปุ๊บนี่ไปหากวนซื้อเลย
โอ้ไปหาย่างอีเด็กหน่อยนึง
อ่า
อยู่เอราวัณ
อ่า
อืม
โทรไปหามันแล้วเจ้าอาชีอาชีได้อยู่พ่อฉันเด็กซุ่มนี่มาเลย
เออ
เอาผู้ใดหาไว้หาไว้พ่อเสียนเด้อพี่น้องเด้อ
กันได้ กันได้เมื่อไม่กูสองใบสามใบก็ได้
เออ
สิบใบก็ได้
อืม
โอ้คันได้มาตรงๆเนี่ยเอาเบิด
เอาหมดสิบใบเขาหมด
อ่า
เอา สี่ไปหาเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวหนูสิหามาให้ก็ได้
อ่าผู้ใดหาได้หาเพื่อพ่อเสียนนำแน่
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่าคันหาหกตัวบ่ได้ก็เอาสามตัวพี่น้อง
ครับ
อ่า
คนสามตัวไม่อยากร้องเลขสามตัว
หาง่ายไปนั่งกันบ่พอ
โอ
เออ
อยู่บ้าน้นี้ว่าจะไปปุ๊บตัวไหนเขาไงรถ
เออ
โอ้หาให้ได้เลยเป็นบ่พอเพิ่นว่าน่ะ
เออ
เออคิด
อยู่บ้านเฮาบ่อึดเลขสามตัว
โอ้ อ่า
แต่ว่า
โอ้
แต่ว่าที่ตุนไว้แล้ว
เออ
ซื้อตุนไว้แล้ว
เต้
พันหนึ่ง
โอ
ไม่มีคูณ
้ ตรงตรงเลย ปาดโทษพี่น้อง อ่า โตละพันแล้วพี่น้องบ่บ่ต้องคูณ
ซื้อไว้แล้วพันหนึ่ง
โอ้
โอ้ตัวเดียวนี่พันหนึ่งเลย
เออ ยังไม่มีคูณ
ไม่มีคูณ
โอ้ไม่มีคุณไม่มีโต๊ด
บ่มีต้นเลยวันนี้
โอ้
เพิ่นมาบอกวันนี้เพิ่นเพิ่นให้ตีเอาเองพร้อมแล้วเพิ่นก็ยิ้มตีเลยถือแล้วเขาก็ยิ้มเป้ยเป้ย
อ่า อืม
โอ้ตรงตรงเลยเลขท้ายห้าเจ็ดเก้านี่
เออ
ตัวละพัน
อื
ตัวละพันแล้ว
โอ
ม้
ถ้าบ่ได้ก็คือสิเอาซุ้มนี่
นั่น
เออถ้าบ่ได้หกตัวนี่เอาสามตัวป่ะ
อ่า
เออ
อืม
โอ้ยสามตัวกัน เงินล้านนี่แค่สองพันหาหนึ่ง
โอ
อื้ ม
งานอีเลียนแล้วล้านหนึ่ง
คันไปคันซื้อ คันซื้อทั้งเน็ตที่อยู่ประมาณ
อืม
เก้าร้อย
อืม
เก้าร้อยละล้านเก้าเก้าร้อยล้านหนึ่ง
อื ม
โอ้
อื
อ่ะ
ม
ไปหาหยิบจับเด้อครับเด้อได้ฟังล่ะอ่าอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับเนาะเคยมีประวัติมาแล้วผีหัวหลอนมาบอกหกตัว
อ่าอย่า อ่า
อ่า
แต่อีนี้เตี้ย
เออแต่อีนี้ครับ อันนี้วันนี้ปูขาวด้วยครับ
อ่า
อ่างวดแรกอืมครับแต่ว่า
เพิ่นมาซ้ำเปิ้น
เออ
ถือซื้องวดสองงวดหั่น
อ่า
เออ
บ่ถือสองงวด
อืม
งวดที่สามนี่ก็มันก็มาถอดเลข
อืม
เออ
แปดออกเป็นศูนย์มัน
อ่า
มันถอดมันถอดไปหมดไป
เออเออ
อ่า อื
ถ้ามันออกแปดศูนย์สามก็อยู่วังมัน
ม
อืม
อ่า
ล้านกว่าบาทหั่นละ
โอ
โอ้้
เพราะว่าตัว
เงิน
อืม
เงินบีเบียนซื้อหมด
อ่าทุ่มใส่เลยทีพอ
<laughs>
เออ
ตัวเดียวเข่งๆเด้กะว่าเสี่ยวเงินล้านครับเนาะครับ
อืม เพียงปัง